ฉันจิมาเล่าถึงละครชีวิตเรื่องหนึ่งเด้อทุกคนเรื่องละครพ่อกับแม่ฉันนั่นล่ะฉันบอกเลยว่าผลกรรมกำลังแล่นนำทันนะคะ ทุกคนก็โดนแล้วล่ะฉันบ่เว้าเรื่องพ่อเรื่องแม่ฉันตั้งแต่มีปัญหาฟ้องหย่ากันแล้วก็แบ่งปัญหาเรื่องเงินที่ได้จากหลวงก็ได้ขึ้นศาลกันพุ่นละทุกคนแล้วก็ฟ้องเมียน้อยนำเด้อค่ะที่ทุกคนได้รับรู้กันนะคะฉันบอกแล้วว่ากรรมมันติดจรวดค่ะทุกคนทุกมื้อนี่เมียน้อยพ่อฉันกำลังได้รับผลกรรมพร้อมพ่อฉันนำจ้ะกรรมอีหยังบ่ติทุกคนลูกสาวเมียน้อยก็เป็นเมียน้อยเขาอีกละให้เขาโพดด่าโพดประจานแล้วเขาก็อีเตรียมฟ้องพร้อมตอนนี้นะจ๊ะส่วนบักลูกซ้ายเมียน้อยนะคะตอนนี้ก็ติดยาง่อมแง้มค่ะทุกมือก็ออกมาเป็นทำทาลิงทำทาคาบางมือก็เฮ็ดทางงูเลื่อยไปนำทางตามถนนตามหนทางให้คนได้เห็นนี่คือเรื่องจริงนะคะทุกคนฉันว่าผลกรรมมันกำลังแลนน้ำมันแค่จุดเริ่มต้นทุกคนบอกเลยว่าเวรกรรมมันมีอีหลีค่ะบ่เห็นศาสตร์นี้ก็เห็นศาสตร์หน้าแต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นศาสตร์นี้แล้วค่ะทุกคนคนที่เป็นเมียน้อยคนเราก็บ่ฮู้จักเตรียมตัวว่าผัวฮักเจ้าของอยากได้แต่ของเขาอีเมียน้อยนี่ย่างแสบทุกคนยุให้พ่อฉันผิดกับพวกฉันยุให้พ่อฉันผิดกับแม่ฉันแล้วก็พยายามเว้าใส่ร้ายเฮาทุกอย่างทั้งๆที่เฮาดีกับเขามาโดยตลอดไปนี่ความดีบ่มีขึ้นกับพวกฉันอีกแล้วพวกฉันบอกเลยว่าผู้ใดร้ายมาฉันก็สิร้ายกลับตอนนี้บ่ต้องร้อยพวกฉันร้ายมาดอกพวกฉันบ่เว้านำค่ะกับพ่อฉันฉันก็บ่สนใจค่ะฉันยกให้เพิ่นไปดูแลเลยจ้ะให้เมียน้อยเพิ่นดูแลให้สะแล้วฉันก็บ่เหลียวเบิ่งพร้อมอยู่ซื่อๆนะคะสิว่าฉันบาปก็สร้างแต่สิ่งที่พ่อฉันกับเมียน้อยเฮ็ดกับพวกฉันน่ะมันรุนแรงทำร้ายความรู้สึกพวกฉันแต่จังใดจังใดเวรกรรมกำลังไล่นำทันเรื่องที่ฉันเล่านี้มันเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริงลูกชายเมียน้อยเมียก็ทิ้งไปหอบลูกหนีไปจากเจ้าของลูกสาวเมียน้อยก็ได้เป็นเมียน้อยเขาจนเขาจิฟ้องอีกแล้วล่ะเขาเรียกว่าผลกรรมฉันก็คงอยู่ในความทุกข์ใจละค่ะทุกเพราะลูกของเราแท้ๆบ่เคยเฮ็ดตัวบ่ดีแต่ทำมาหากินผิดกับลูกเมียน้อยค่ะที่สร้างความอับอายให้เงินที่เราได้ไปก็ต้องไปใส่กับลูกเมียน้อยฉันว่าพอฉันบ่มีความสุขดอกค่ะทุกคน